สวัสดีอีกครั้งนะคะ โอ้โห ปลาเยอะมากเลยวันนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ เพื่อนก็ ป้าออกมาปั่นจักรยานนะคะ ก็เจอนี่แหละ ครอบครัวหงส์นะคะ สวาน ก็เลยแวะมา เอาคลิปนิดๆหน่อยๆ นี่เห็นไหมคะ โตแล้วเนี่ย โตเป็น จะเท่าแม่เท่าพ่อแล้วเนี่ย 2 เดือนนะคะ ประมาณ2 เดือน โตค่ะ โตไวขนาดนี้ละ เนี่ย อยากให้เพื่อนๆเห็นจังเลยเนี่ย ในน้ำเนี่ย มันปลาเยอะมากเลยนะเนี่ย ปลาเต็มเลย ปลาหางแดงนะคะ จะเป็นพวกปลาตะเพียน พวกปลานี่แหละ โอ้โห ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ถ้าทางในคลองนี้จะมีหอยกาบด้วยนะคะเพื่อนดูสิเปลือกหอยกาบเต็มเลย โอ้โห ไม่เคยรู้ ว่ามีหอยกาบเต็มขนาดนี้ นี่ หายไปไหนไม่รู้ลูกหายไปไหนไม่รู้ตั้งหลายตัว สายจะแยกแล้วแหละ สวยเนาะ มาทีไรก็ชอบมาดูหงส์ดูห่าน อยู่กับธรรมชาติมันสบายใจดีนะคะเพื่อน เห็นไหมนี่โอ้ย บรรยากาศแบบนี้ อยู่ในบ้านไม่ได้เจอนะคะ ต้องออกนอกบ้านนะคะ ปลาก็เยอะ โอ้ย เป็นตามมาตกยอแท้ล่ะ ยกยอยกยอ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวันนี้นะคะ ของวัน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะครึ้มนะคะ แต่ไม่มีฝน ไม่มีแดดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะคะ ไปปั่นจักรยานต่อค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาอาหารมาให้เลย เพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะ ผ่านมาทางนี้ ขับรถลงไปลงมาก็เลยสรุปมาอยู่ตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเพื่อน ก็สวัสดีนะคะ